สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่กำลังสิเก็บเห็ดอยู่
พี่น้อง สวัสดีจ้า หนูกร Channel ด้วยจ้า พี่น้อง กำลังสิว่าสิไปหาเห็ดภูอื่นนะพี่น้อง พอดีขี่รถไกลทางมาพี่น้อง เห็นเห็ดเผิ้งเขากำลังเลยพี่น้อง มามามา โอ้ย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย มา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  มา มาล่ะพี่น้อง กำลังเลยพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่ล่ะ กำลังสิขี่รถไกลไปเด้อพี่น้องเอ้ย มาพ้อพอดีจังวะ เดี๋ยวเห็นพอดีก็จอดรถเก็บพี่น้อง นี่ที่ล่ะ กำลังเป็นจูมจูมเลยที่ล่ะ เมื่อวานก็มานี่เด้อพี่น้อง มันบ่เห็น มันบ่ทันออก มันบ่ทันใหญ่ พี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย เบี้ยมันหน่อยมัน
ปกไว้
หยิบปกไว้อยู่ มา มา มา
มาแต่เช้าพี่น้อง
เออ มาแต่เช้า มาแต่เช้ามีนะมีพี่น้อง 6 โมง บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ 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 นี่
ไป นี่ นี่พี่น้อง มา มาเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง งามแฮง เห็ดเผิ้งเขาหัวหยองพี่น้อง กำลังพอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มันหลุด ผ่านแฮงพี่น้องเอ้ย มาเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็จุให้มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดขาวก็ออกคือกันพี่น้อง
เห็ดขาวดินก็มีพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวดินก็เฒ่า มันเฒ่าพี่น้อง มันเปื่อยถืกฝน เด้ดอกหนึ่ง เหยียบ เดี๋ยวดอกหนึ่งนี่ พี่น้อง เออ มันปกไว้
โอ้ ขากำลังงามๆ
เห็ดขาวดินก็มีนะพี่น้องเนาะ เก็บออกไป พี่ โอ้ นี่แฮงงามพี่น้อง ดู มันใหญ่ไว มันถืกฝนพี่น้อง ตากับมาสมองสองแนวพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวดอก
ไป ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ หม่องเคยเก็บ ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ หม่องเคยเก็บพี่น้อง
ออกหม่องเก่าเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย
ล่างจูม ใช่ใช่ ในกระตาเก็บมันเนี่ย
เออ งามแฮงพี่น้อง
ข้างๆ พี่น้อง
ไป สิไปต่อพี่น้อง มองเล็กน้อย
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นเก็บพุ้น พ้อหมู่เห็ดรังแหล่เพิ่นเก็บอยู่ เพิ่นเคลียร์อยู่ มาพ้อพอดี หมู่เห็ดรังแหล่ ไปพี่น้องไปเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง แต่ว่าดอกงาม
ดอกกำลังงามพี่น้อง
พี่น้อง หลายอยู่ พี่น้อง พี่น้อง กำลังเลยแข็งดีแฮงพี่น้อง พายุเอากระตามาสองหน่วยพี่น้องเอ้ย ดอกมันแข็งดี นี่คือพี่น้องกำลังจุ่มอยู่ นี่แน่ล่ะ โอ้ย มื้ออื่นก็มีอีกเลยพี่น้อง ปิดผมไว้ก่อน เอาสิหาเหลืองตัวแข็งๆ เนาะพี่น้อง ตัวใดตัวเขา เขาก็บ่เอา เอาอยู่บน โอ้ แข็งเลย พี่น้อง
อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง นี่ มันเคลียร์ไว้
เคลียร์ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดรังแหล่พี่น้อง ออกเป็นหมู่เลย โอ้ย มานๆ พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ได้ เห็ดดินมันออก เห็ดละโงกคือสิบ่ออกหรอก คือมันไหวเห็ดละโงกพี่น้อง เป็นช่วงเห็ดดินเนี่ยบานออก โอ้ ตัวนี้มันเน่าพี่น้อง ตัวใดท้องขาวๆ เขาจังเอา ตัวใดมันเน่าเขาก็บ่เอา ดอกจูมนี่
นี่ดอกหนึ่ง
ใช่ เออ พี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ เคลียร์ออก นี่พี่น้อง มันไปจูมมัน โอ้ย ทำนี่ที่พี่น้อง พี่พอดีกินพี่น้อง เห็ดรังแหล่ เห็ดรังแหล่พี่น้อง ดอกนี้หน่อยเขาเก็บเอา ดอกหน่อยมันแกงแซ่บเลยนี่ มาป่าใหม่เด้อพี่น้อง ดอกหนึ่ง
อุ้ย ดอกน้อยนั่นพี่น้อง
อันเฮาอยู่ไกลเฮาสิจ่งไว้อยู่พี่น้อง มันไกลเติบนะพี่น้อง เฮามาหาป่าใหม่ เอาบอนที่เน่า อุ้ย กำลังแหละ พี่น้อง
พี่น้อง ต้องเคลียร์ไว้พี่น้อง
เคลียร์ไว้เด้อพี่น้องนี่ เอาก่อน เออ งามแฮง
มดแดงกัด
เดี๋ยวพี่น้อง งามแฮงเลย อุ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย ติล่ะ งามแฮง ดอกนึงอยู่ข้าง กระหมู่เดียวก็สิได้กะต่าหน่อยหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่เอาสองมาสองกะต่าอยู่มากันไว้ อยู่ที่โค้งๆ ที่พี่น้อง
นี่เด็ดดอกหนึ่งแม่นบ่ นี่ นี่ เอาเนี่ย แม่นบ่ ดอกกำลังงาม
กำลังงามพี่น้อง พี่น้อง
โอ้ แม่นบ่
แม่นสิ
โอ้ กำลังแตก
โอ้ย
กำลังใบตองเงื่องขึ้น
งามแฮงพี่น้อง
ต้นเที่ยงอยู่ อู้ นั่นดอก โอ้
โอ้ ตัวนี้มันขึ้นรา
ราบ่เอา
ตัวนี้ขึ้นราบ่เอาพี่น้อง มันหลาย เฮาเลือกเอา นี่ก็ขึ้นรา แต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย หมาน หมาน หมาน
นี่ดอกนี่ นี่ เอาดอกนี่
ไป โอ้ย ดอกกระจูม
ดอกจูมมัน โอ้ หมานพี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้วมื้อนี้
หมานคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย สุกหมาน
พี่น้อง เพิ่นเคลียร์ไว้ โอ้โห
โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันซ้อน พี่น้อง งามแฮง
ดอกอยู่ข้างกะต่า
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
เออ กำลังจูมเนาะ
ตัวนี้ก็นั่งจูมเลยพี่น้อง พี่ พี่ พี่
นั่นละ อยู่ข้างแล้ว โอ้
พี่ พี่น้อง
เปิดไปพ้อไปเรื่อยพี่น้อง
เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เปิดให้เบิ่งก่อน เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง
อยู่ใต้ใบตอง โอ้ ดอกจูมก็มีพี่น้อง
โอ้ย ตรงนี้แหละพี่น้อง อันซ้อนมันข่อยบ่ สีเหล่ๆ สีเขียวก็มีเด้อพี่น้อง สีเหล่ๆ อัน
มานสมมาไกลแน่พี่น้องเอ้ย
วันนี้มาไกลพี่น้อง มาป่าใหม่เลยนี่
มาพี่บ้านพระลาน เขาเอิ้นบ้านพระลานเด้อพี่น้อง
บ้านพระลานเด้อพี่น้อง ป่าบ้านพระลาน บ้านเก่าพี่น้องเอ้ย
นั่น
ใครอยู่แถวไหนสิว่าสิฮู้จัก
โอ้ ดอกจูมงาม
ติล่ะ บ่ทันเบิดเด้อพี่น้องสิ
โอ้ งามอยู่พี่น้อง โอ้ จูมก็มี โอ้ งามงาม
โอ้ย
พี่น้อง เบิ่งในกระตามึง
พี่เนี่ยแหละ พี่เนี่ย
คุณอู้
ข่อยเคลียร์ไปของหันนี่ มันเพิ่งออก มามึงเนี่ยกระตาพี่น้อง กระตาหน่อยข่อย ข้างใน
ใกล้แล้ว
พี่เดียว
โอ้ย เออ ให้พี่น้องเนี่ย ดอกจูมมันพี่น้อง
ว่ามันเจ้าเหยียบอยู่พี่
เจ้าว่าที่ไหน มันบ่เห็น โอ้ พี่น้อง
นี่ก็แม่นบ่แม่นบัดนี้
เจ้าว่าเทียบบ่
พี่ต้องเป็นเพิ่งเกิดเนี่ย เบิ่งก็นั่นพี่น้องกันนี่
มันเกี่ยวบ่ นี่บ่
บ่แม่น
นี่ พี่น้อง
เปิดไว้นะพี่น้อง มันอยู่ตัวนึง
เพิ่นเคลียร์ไว้
อันสอนแฮงพี่น้องเอ้ย
เลือกเอา
เนี่ยขอหลุดหลุดอ่ะ
ตัวใดบ่งามก็บ่เอา ตัวใดมันบานเอาไว้เฮ็ดเสื้อมัน
ตัวใดมันเอาไว้เฮ็ดเสื้อต่อพี่น้อง เลือกเอาตัวใดมันงามนะ มันเลือกได้อยู่
เอาไว้ปีหน้ามันเป็นเสื้อมาเก็บอีก
สอนเด้
แต่ว่าดอกมันแข็งเลย
ดอกแข็งดีพี่น้อง ตัวนี้บ่เอาดอกตัวนี้
ดอกมันบ่ นี่ใส่นั่นดอกหนึ่ง
ตัวนี้ก็บ่เอา เดี๋ยวพี่น้อง
ดอกจูมก็มีตัวนี้ ดอกจูม โอ้
นี่พี่น้อง จะสิเคลียร์มันก่อน โอ้ งามแฮงพี่น้องเอ้ย จินะ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เด้อ มาเด้อพี่น้อง เก็บกัน
เห็ดดินกำลังออก
เห็ดดินออก ที่ละดอกมัน เฮ้ย มาเมื่อวานจูมแห้งเนาะ
โอ้ย เมื่อวานนี่คักแล้ว โอ้ย พูด
ใช่
พูด
เออ
เอาอยู่ตัวนี้
เอา เดี๋ยวมึงก่อน
เอาเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งมันท้องขาวบ่ แข็งดีอยู่นะ
อันนี้จูมก็มีตัวละ จูมก็มีพี่น้อง จูมก็มี
จูมก็มี โอ้ย สองจูมพุ่นตัวนี้
เก็บไปฝากป้าฝากลุง มันสิมามื้ออื่น นั่นไง ดอกน้อยมัน
เออ
นี่ นี่ แต่แขนศอก โอ้ บ่แม่น
นี่ดู
โอ้ กำลังงามเลยพี่น้อง ที่เคลียร์ไว้กำลังงามเลย กำลังจูม
รถมือ รถอันนี้ซ้ำ
อันนี้ยิ่งเอาอันนั้น
เออ แม่นอยู่
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้
รู้พี่น้อง
พี่น้องอย่างก็มีพี่น้อง พี่ ข้างทั้งพี่ก็มี
เออ พี่น้องพี่
มันเปิดออกพี่น้อง เปิดออกให้เบิ่ง เปิดออกเก็บ
อุ้ย ขามัน ซ้อนแห้ง งามแห้งพี่น้องเอ้ย ข่อยเก็บม่วนแห้งพี่น้อง มาเก็บนำกัน เก็บนำกันพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ก็งามอยู่มัน อันนี้ เอาเลยเนาะ ขาวอยู่ เอาเดี๋ยวไปที่มันเป็น
เขียว เขียวบ่
นี่เด้ โอ้ มันเน่า
เน่าบ่เอา ไอ้พวก
พี่ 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 พี่น้อง
มันเคลียร์ไว้พี่น้อง มันแป้นเลยพี่น้อง พูด เก็บมื้อนี้เก็บสบายแน่ บ่หก
บ่หกพี่น้องมาแถวนี่ ป่าแถวนี่
แป้นเนี่ย มีแต่เดิ่น มีแต่พะลาน
ปืนมีแต่เขาป่าหกป่ะ
<laughs> มันแต่เขาป่าหก เอาอยู่ปะตรง เคลียร์บ่ ขามีดอกอยู่ นี่จูม จูมมันพี่น้อง
เห็ดเผิงตัวนี้ เห็ดเผิงก็มีเห็ดเผิง
เอาเห็ดเผิงยัง
เห็ดเผิงจะว่ากินได้ เนี่ยพี่น้อง ตะกร้าข่อย ตาหน่อยข่อยสิเต็มละ ข่อย ข้างในข่อยเอามาสองกะต่า
เบิ่งเบิ่ง เฒ่าบ่
บ่
กินได้บ่ มันแข็ง โอ้ย ดอกท้องขาวงามอยู่
ท้องขาวงามอยู่พี่น้อง โอ้ย จุ่มหนึ่งคักเลยนี่พี่น้องเอ้ย เก็บม่วนเลย แล้วก็เอิ้นว่ารังแหล่ รังแหล่รังไข่
ท้องยังขาวงามอยู่ดอก
ท้องขาวอยู่ ท้องดำเขาจังบ่เอา มันสิเปื่อยได้ก่อน
นี่คือเบิดบานเนาะ
ย่างอยู่ทางคุณ
ทางไหน
คุณเลยทางคุณ นั่งไหวนะพี่น้อง
หา เคลียร์ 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 บ่ทันได้เก็บนะ ให้พี่น้องเบิ่ง
แต่กะต่าใหญ่พี่น้องเอ้ย บาดนี้
เออ เอา นี่ บ่เอาบ่
พอดงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย พี่ กำลังแตกออกจากดินก็มี พอดงเห็ดขาวดินหวานพี่น้อง
นั่น อยู่ก้นกะต่าดอกหนึ่งจุ่มๆ นี่
โอ้ย ใส่หมวกมากันพี่น้องเอ้ย
นี่จุ่มๆ นี่
ใส่หมวกก่อน ต้องตัด บางหันเป็นหมู่เห็ดรังแหล่บ่
มาในหมู่เห็ดขาวดินพี่น้อง
หมู่เห็ดขาวดินหวานพี่น้อง ไปหาเก็บดอกมันก่อน ดอกจุ่มๆ ก่อน เอาสิเลือกก่อนนะพี่น้อง ถ้าเฮาไปพ้อเห็ดอันนี้ ถ้าบ่อันนี้เฮาจังสิมาเก็บเอานะพี่น้อง บ่ค่อยมีคนมานะ ไกล
เห็ด
อื
เอาทาง
สักที่เนี่ยพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ดอกใดบ่เป็นตาเอาก็อย่าเอา
มาดอกก็งามพี่น้อง ดอกบ่งามเฮาก็บ่เอา
พู้นทางหน้า โอ้ แต่พ้อป่าเห็ดกอหน้าบาด
เดี๋ยวพ้อเห็ดกอแดงพี่น้อง ยังว่าหาเห็ดกอแดงสิพ้อบ่มื้อนี้
เห็ดกอใหญ่เนาะ
เห็ดกอใหญ่นี่ มันสิพ้อบ่มื้อนี้ ลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เขาว่ามันออกอยู่แถวนี่ นี่ บ่เอาบ่
ให้มันบานแฮงแล้วเฮาก็เอาพี่น้อง หาตัวดอกแข็งๆ มัน ดอกบ่แข็งเฮาก็บ่เอานะ
ไกลคนบ่มาฮอดเนาะ มันได้เฒ่าถิ่มบานถิ่มเนี่ยบาดนี้
มันสอนเด้พี่น้องเอ้ย มันก็ไกลเติบ
นี่ นะ อยู่เหง้าเม็ก นี่เหง้าต้นเม็ก ไป โอ้ กำลังแตกออกจากใบตอง
แตกออกจากขี้ดิน
ใบตองเฟื่อง เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
นี่มันหลายอยู่พี่น้อง เฮาเลือกเอา
บ่เอา
เฮาเลือกเอาตัวดอกจุ่มๆ มันนะพี่น้อง
ทั้งจูมนี่เลย หาบ่ ใช่ล่ะ พูดพี่น้อง
มันบานพี่น้องเอ้ย มันเฒ่า มันเฒ่า
บานบ่เอา
มันเฒ่าแฮงก็บ่เอา
มาทางพี่ โอ้ มีแต่บานพี่น้อง
ก็คือว่าเฮาเลือกเด้อพี่น้องเอ้ย มันจำเป็นเฮาต้อง
ตัวใดมันบานเก็บไปก็
เที่ยวเฮาสิย่างฮอดเฮือนนะพี่น้อง
มันก็มุ่น
มันมุ่น
ไว้ เอาไว้ให้มันเป็นเสื้อเก่ามัน
เอาไว้ถ้าผู้ทางหลังมาค่ะเขาเก็บ เฮาย่างทางไกลนะ เฮาก็หาตัวดอกนุ่มๆ มันแน่พี่น้อง
ไปทางผีเนาะ
กระตาเขาอยู่บนเสื้อกระตา
ก็สิ
พี่น้อง ได้หลายเติบมื้อนี้ แต่ว่ามีแต่เห็ดดินเด้พี่น้อง เห็ดดินต่อยๆ เลย เห็ดนา รังแหล่กับเห็ดข้าวดิน เหยียบได้เต็มกระตาตัวนี้ อันขี้เก็บเอาก็เต็มอยู่ดอกพี่น้อง มันบานแฮง อย่ามันพุยนะ เพียสิฮอดเฮือนมันไกล มันนั่งเศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จบแค่นี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามให้นำนี่เด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำด้วยจ้า เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ จ้า